R R R test test 1 2 3 my test my test demo ของวันนี้จะชื่อว่า BALL x PIT X หรือเปล่านะ อะไรแหละ จะเป็นเกม roguelite แต่ว่าวิธีต่อสู้คือให้เราชิ่งบอลไปตามผนังข้างๆ ส่วนระบบอัปเกรดตัวละคร ก็จะเป็นแบบสร้างเมือง ฟังดูแปลกๆใช่ไหม ตอนแรกผมก็งง มันจะเป็นยังไงก็เลยเอามาลองเล่นดู แต่ก่อนจะเริ่มแน่นอนว่าเราต้องไปที่ Setting ในหัวข้อ General ก็มีปิดจอสั่น เปิดจอย controller สั่นได้ไหม แล้วก็เปิดปิดจอ Level Up อะไรพวกนี้ เปิดตัวเลข Damage ตามมาตรฐาน ส่วนสุดท้ายอันนี้น่าจะเป็นการหันทิศทางยิงไปตามเดิน เดินด้วย AD ซ้ายขวาด้วย มันก็จะหันซ้ายขวาตาม ซึ่งปกติผมใช้เมาส์เล็งผมก็เลยปิดไว้ โดยหน้าวิดีโอเนี่ย ปรับจอแล้วจอมันยืดๆหดๆในตัวเกมนะอันนี้ค่อนข้างประหลาดหน่อย คือปกติมันจะย่อที่ Windows ขอบถูกป่ะ เวลาอัดจอมามันก็จะเห็นว่ามันเต็มตลอด แต่นี้คือกรอบ Windows เกมอ่ะมันเท่าเดิมตลอด แต่ว่ามันลดขนาดในเกมอย่างเดียว เห็นแล้วก็แปลกๆอยู่เหมือนกัน ไม่เคยเห็นเกมไหนเป็นแบบนี้ มี Full Screen มี VSync เปลี่ยนฟอนต์ได้ ฟอนต์พิกเซลก็จะอ่านยากๆหน่อย ถ้าเป็นฟอนต์แบบ High Res ก็คือฟอนต์มาตรฐานอะแบบตัวพิมพ์ธรรมดาจะมองง่าย แต่ว่ามันจะไม่ค่อยเข้ากับเกมเท่าไหร่ ก็เลือกตามสะดวกได้ แล้วก็พวกลดแสงแฟลชแสงกระพริบทั้งหลายอะบางคนเห็นแสงแฟลชแล้วมึนๆเมาๆอะไรพวกนั้นนะ แล้วก็พื้นหลังแบบหมุนๆอะไรพวกนี้ก็ลดการมึนนะแหละ หัวข้อ Audio อันแรกเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ ส่วนที่เหลือก็ปรับพวกเสียงเพลงเสียงเอฟเฟกต์ แล้วก็เสียง ลูกกระสุนเราต่างๆนานาได้กับเสียงเอฟเฟกต์ศัตรูเสียงเก็บของคือปรับได้ละเอียดพอสมควร ใครอยากได้ยินเสียงอะไรดังเบาก็ปรับได้เลย แยกได้กระทั่งเสียงในตอนสร้างฐานอะไรพวกนี้เลยนะเนี่ย โอเค เข้าสู่เนื้อหาหลักของเกมก็ มันก็จะเป็นเกมชิ่งลูกบอลนั่นแหละ ชิ่งกระสุนตามที่เห็นเราจะมีกระสุน basic เป็นสีขาวยิงออกไปกับกระสุนพิเศษที่เรียกว่า Baby Ball ที่เป็นลูกแดงๆอันนั้นคือ skill ประจำตัว ก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆ ตามแนว roguelite ก็คือเราสามารถผสม skill ได้ แล้วก็จะมี passive ให้ด้วย แต่รู้สึกว่า passive จะผสมไม่ได้มั้ง เราก็จะเดินหน้าไปเรื่อยๆ ถ้าศัตรูมาถึงข้างล่างสุดของเราเมื่อไหร่เราก็จะโดน damage progress ของด่านดูได้ที่หลอดทางขวาจะมีขั้นบอสตามทาง ไปเรื่อยๆ เกมเปิด auto shoot ได้นะ แต่จะเดินช้าลงนิดนึง ซึ่งก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้น ปกติผมก็เปิดตลอด แล้วทุกครั้งที่ level up เราจะดู stat ได้แบบละเอียดว่าเรามี skill อะไร มี stat อันไหนเพิ่มค่าอะไรบ้าง อัปเกรดมาก็คือเป็น skill กับ passive ช่องบนเป็น skill ช่องล่างเป็น passive ก็เลือกอัพเอา สามารถ reroll ได้ด้วยการจ่ายทองนะ ซึ่งมันจะมี item วนๆสีรุ้งอยู่ เรียกว่า Fission Reactor อันเนี้ยมันจะทำให้เราอัปเกรด skill ฟรีได้แบบสุ่ม 1-5 เลเวล แล้วก็สุ่ม skill ด้วยว่าได้กี่ skill ซึ่งถ้าเราเลือก skill มาถูกต้องสามารถผสมกันได้เนี่ย มันจะมีหัวข้อ Evolution กับ Fusion มาด้วย ซึ่ง Evolution ก็จะเป็นการรวม 2 skill ให้กลายเป็น skill เดียวที่มีเอฟเฟกต์ของ 2 skill นั้น ทำให้เราลดช่องที่ใช้ใส่ skill ไปได้ช่องหนึ่ง ส่วน Fusion เนี่ยไม่ได้มีสูตรตายตัวว่าต้องใช้ skill ไหนกับ skill ไหน จะเป็นการรวม 2 skill เข้าด้วยกันเฉยๆ เราเล่นจบตาหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะแพ้หรือว่าชนะก็จะกลับมาที่ฐาน ซึ่งฐานก็จะให้สร้างตึกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งทรัพยากรหรือตึกสำหรับสร้างตัวละครใหม่ วิธีเก็บเกี่ยวทรัพยากรก็ยังเป็นวิธีเดิมก็คือต้องชิ่ง อันนี้จะเป็นตัวละครเดินชิ่งตามเส้นสีปะสีขาวที่เห็น ถ้าเราชิ่งไปถึงโซนไหนเราก็จะเก็บเกี่ยว ผลผลิตจากโซนนั้นออกมา ดังนั้นการจัดวางตำแหน่งเนี่ยมีผล ถ้ามันไม่สามารถชิ่งโดน2อันได้แล้วก็แค่ย้าย สามารถย้ายได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร แต่ถ้าลบแล้วสร้างใหม่จะต้องจ่ายค่าสร้างใหม่ก็เสียเวลาในการสร้างนะ วางได้ตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วก็ปล่อยตัวละครเราวิ่งไปเก็บ ซ้ายบนจะบอกระยะเวลาว่าตัวละครนี้สามารถเดินทางได้อีกนานเท่าไหร่เพื่อเก็บทรัพยากร ถ้าหมดเวลาตัวละครก็จะหยุดได้แค่ไหนแค่นั้น แล้วก็ต้องลงดันเพื่อไปรีใหม่ ซึ่งด้วยความที่มันเป็น roguelite คุณก็ต้องลงด่านซ้ำๆเพื่อไปฟาร์มของหรือหาของ drop เพื่อมาปลดอะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆอะไรนะ ซึ่งการใช้ตัวละครซ้ำๆจะทำให้ตัวละคร level up ได้ การ level up จะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือส่วนแรกเป็น stat สำหรับใช้ต่อสู้กับส่วน2เป็น passive อันนี้จะใช้ที่ฐานในการเก็บเกี่ยวผลผลิตต่างๆของ stat จะอัพไม่ได้แต่ส่วนของ passive สามารถเลือกได้ว่าต้องการแบบไหน การที่เราได้ตัวละครใหม่ มันจะเป็นบ้านที่เราต้องสร้างไม่ได้เป็นตัวละครมาให้เลย หมายความว่าเราก็ต้องไปสร้างบ้านของตัวละครนั้นๆ เพื่อปลดล็อกตัวละครนั้นมาใช้ ถ้าไม่มีบ้านก็จะไม่มีตัวละครนั้นให้ใช้นะ แล้วพอเรามีตึกเยอะขึ้นเนี่ยก็ต้องมาเริ่มวางแผนว่าเราจะวางตำแหน่งไหนให้สามารถเก็บเกี่ยวได้ ให้ครบหรือให้มากที่สุดในแต่ละรอบที่กลับมา ตามที่บอกไปตัวละครเกมนี้จะอยู่กับตึกที่เราสร้าง ถ้าเราลบตึกอันนั้นออก เราก็จะไม่สามารถใช้ตัวละครนั้นๆได้ เพราะฉะนั้นการบริหารพื้นที่ ในฐานเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็น เราไม่สามารถมีทุกตัวละครได้ ต้องเลือกว่าเราจะเล่นตัวไหน แล้วก็สร้างตึกนั้นๆไป สรุปก็คือเกมนี้ ชื่ออะไรนะ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเป็นเกม roguelite ก็คือตัวละครเราจะถูก reset ทุกครั้งที่เข้าไปลุยด่าน แต่ว่าเราสามารถออกมาอัปเกรดข้างนอกติด ทั้ง ID ได้มีผลตลอดไปไม่โดน reset แต่ว่าวิธีลุยด่านมันจะต่างจากเกมอื่นอยู่ ก็คือแทนที่เราจะเดินเดินยิงยิงสู้ๆแต่มันการชิ่งบอลแทน แล้วก็การอัปเกรดติด ID Passive อะไรพวกนี้จะเป็นการสร้างฐานแล้วก็เก็บ resource บริหารจัดการพื้นที่ตึก เพราะว่าเราไม่สามารถยัดทุกอย่างลงไปได้ ไม่เหมือนเกมอื่นที่สามารถอัพไปได้เรื่อยๆเลย ตราบใดที่เรามีแต้มพอ ในตัว demo นี่มีด่านเดียวนะกับ 3 ตัวละคร ซึ่ง ตัวละครไปหาปลดเอาในด่านได้ ใครสนใจก็นั่นแหละลิงก์ข้างล่างไปโหลดได้ เดี๋ยวแปะไว้ให้ วันนี้ไปละ